Now Channel บริษัทนดีเน็ตเวิร์กพับลิชชิ่งจำกัด เสนอ The Owner คนหัวแถว รายการที่จะทำให้วันพรุ่งนี้ของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
สนับสนุนโดยบริษัท AIA จำกัด บริษัท Max Inter Network จำกัด
คุณกบทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่นเกมเศรษฐีอยู่นี่ไงอุ้ยแหมกำลังรวยเลยนะเนี่ย ว่าแต่อยากจะเป็นเศรษฐีเหมือนในเกมบ้างอะทำยังไงดีอะอยากจะแบบว่าสร้างแลนด์มาร์คมีบ้านและที่ดินเป็นของตัวเองบ้างไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
ค่ะ เหมาะเลยคุณกบคะถ้าคุณกบนะคะเป็นคนที่ชอบออมอยากลงทุนและอยากสร้างแลนด์มาร์คเป็นของตัวเองนะ
ค่ะ
วันนี้นะคะดิฉันจะพาไปพบกับเคล็ดลับดีๆแต่ก่อนอื่นนะเรามาทักทายท่านผู้ชมกันก่อนดีไหมคะ
ว้าว ไม่ต้องเล่นแล้วนะ
หยุดก่อนเถอะค่ะคุณกบอันนี้เอาเก็บไว้เล่นเวลาว่างๆนะเกมเศรษฐี
หยุดก่อนนะ โอเคทักทายคุณผู้ชมก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะรายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับสาระความรู้และแรงบันดาลใจที่จะทำให้วันพรุ่งนี้ของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปดิฉันธนสรอมาตยกุลค่ะ
และดิฉันดรสุธีราศรีเบญจโชติค่ะ
ไหนตะกี้บอกว่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆที่จะแบบว่าสร้างแลนด์มาร์คเป็นของตัวเอง
คุณกบอยากรวยใจเย็นๆนี่ไงคัมภีร์การออม
อะไรคะ คัมภีร์
ใช่คุณกบรู้ไหมว่าเล่มนี้นะคะตอนนี้กำลังฮอตฮิตมาก
ค่ะ
สำหรับในหมู่ของนักลงทุนแล้วก็มนุษย์เงินเดือนที่อยากจะมีเงินเป็นร้อยล้าน
โอ้โห
ก่อนอายุ50ค่ะ
ว้า
และในวันนี้นะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมและคุณกบนะคะไปพบกับสุภาพบุรุษท่านนี้กันเลยค่ะ
ว มีเงิน100 ล้านก่อนอายุ
ใช่ค่ะ
50นี่คือน่าสนใจมากๆเลยคาดว่าคุณผู้ชมก็อยากจะรู้แล้วนะคะว่าเขาคือใครแต่ตอนนี้นะคะเราจะไปพบกับช่วง On the Move เกาะติดแวดวงคนหัวแถวแล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในช่วงหน้าเราจะมาเป็นเศรษฐีกันค่ะสักครู่เดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วง On the Move กับไฟฟ้าวันนี้เราอยู่ในงานของ Amway ที่จะมาเผยการปรับกลยุทธ์ใหม่ เพื่อสร้างความมั่นคงทั้งระยะสั้นและระยะยาวให้กับนักธุรกิจ ในงานแถลงข่าวกลยุทธ์ระบบผลตอบแทนสร้างแรงจูงใจใหม่ของ Amway ค่ะ
ด้วยรายการต่างๆนะครับที่เราปรับกลยุทธ์ไปเราเพิ่มรายได้ให้กับนักธุรกิจแอมเวย์ทั่วประเทศนะครับเราปรับแรงจูงใจในการไปสัมมนาเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับนักธุรกิจในการไปสัมมนาต่างประเทศนะครับในการทำคุณสมบัติให้ง่ายขึ้น นะครับ ก็หลักๆ2ปัจจัยนี้เนี่ยฮะเราก็คาดว่า จะมีผู้ที่สนใจเข้ามาร่วมธุรกิจขายตรงอีกมากมายนะครับแล้วก็คิดว่าน่า จะมีอัตราการเพิ่มขึ้นอยู่ที่อย่างน้อยๆก็ 10% ในการสมัครเข้ามาทำธุรกิจใหม่ปีหน้าเราน่าจะโตกลับไป ในอัตราได้ไม่ต่ำกว่า 5% ครับ
สนับสนุนโดยบริษัท แอมเวย์ ประเทศไทย จำกัด TQM Insurance Broker
นี่ไงคุณกบคุณกิ๊ฟ
ว้า
เจ้าของคัมภีร์เล่มนี้เลยใช่
ว จริงเหรอไปทักคุณกิ๊กกันดีกว่าสวัสดีค่
ได้เลยคุณกิ๊ฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนุ๊กครับสวัสดีครับคุณกบครับ
ะ แหมกำลังขมักเขม้นอ่านหนังสือกันอยู่เลยนะคะ
ครับผมวันนี้มีให้ผมแนะนำบ้างเลยครับผม
มีแน่นอนค่ะอยากจะแบบว่าเป็นนักลงทุน
อ๋อ
แล้วเป็นเศรษฐีหลายๆล้านแบบเป็นร้อยล้านขึ้นไป
เรื่องนี้ต้องคุยกันยาวเดี๋ยวเราเชิญไปนั่งกันกันดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ดีค่ะไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันและคุณกบนะคะได้นั่งอยู่กับแขกรับเชิญคนหัวแถวของเราในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณกิ๊ก Kitichai Taechangamlert นะคะเจ้าของหนังสือ bestseller ชื่อดังจาก1ล้านเป็น500ล้านผมทำอย่างไรและกับผลงานเล่มล่าสุดค่ะออมจากน้อยเป็นร้อยล้านคุณกิ๊กคะก่อนอื่นนะคะที่จะเข้าคำถามดิฉันขอถามก่อนว่าถ้าอ่านหนังสือ2เล่มนี้แล้วค่ะจะทำให้เรามีเงินเก็บและรวยขึ้นจริงหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วหนังสือเล่มสองเนี่ยผมทำตารางไว้8ตารางครับ
ค่ะ
ใน8ตารางเนี่ยถ้าคุณไปดูคุณจะเห็นเลยว่าถ้าคุณรู้จักออมเงินแล้วก็นำเงินออมไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ถูกต้องคุณเป็นเศรษฐีร้อยล้านนี่ไม่ยากเลยคุณไม่ต้องทำงานจนเกษียณ60ปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะทางที่6เนี่ยทำงานประมาณทั้ง28ปีกว่าๆ
ค่ะ
ก็เป็นเศรษฐีร้อยล้านละ
โอ้
โดยออมแค่เดือนละหลักพันบาทเองนะครับไม่น่าเชื่อ
คุณกบคะฟังแล้วเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวรวยกันแล้วนะคะ
เตรียมตัวรวย
ใช่ค่ะ
แนวคิดของคนส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมได้พบปะเนี่ยส่วนใหญ่จะผิดหมดเลยหลายท่านเวลาได้รับเงินมาไม่ว่าเงินเดือนหรือว่ารายได้จากการทำประกอบกิจการเนี่ยจะเอาไปใช้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
และที่เหลือค่อยมาออมเป็นแนวคิดที่ผิดเลย
อืม จริงๆควรที่จะแบ่ง
ออมก่อนต้องแบ่งออมก่อนผมก็สร้างตารางไว้ว่าถ้าออมทุกปีปีละแสนเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
30 ปีผ่านไปปุ๊บเนี่ยถ้าคุณฝากธนาคารเนี่ยกลายเป็นแค่4,800,000 บาทเอง
ค่ะ
อืม
ฟังดูบางหลายท่านบางคนโอ้เสียไปพอละฉันเป็นเศรษฐีละรวยละผมอยากให้ท่านมองย้อนกลับไปว่า30 ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เราทาน คุณพ่อคุณแม่ทานข้าวแกงเนี่ยจานละ5 บาท7 บาท
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ท่านทานจานละ35 บาทละ
ใช่ค่ะ
มองเผื่อไปอนาคตข้างหน้าอีกสัก30 ปีอาจจะจานละ200เพราะฉะนั้นเงิน4.8
ค่ะ
ล้านเนี่ยอาจจะมูลค่าเงินปัจจุบันเนี่ยแค่ 6-7 แสนบาทเอง
ค่ะ
อืม
ไม่สบายทีนึงเงินแค่นั้นก็ไม่พอรักษาละเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินแค่นั้นน้อยไปสำหรับอีก30
ค่ะ
ปีข้างหน้า
ควรจะต้องมาเริ่มนั่งคิดกันใหม่แล้วในเรื่องของการออมอย่างคุณคิดเองอย่างเงี้ยค่ะเริ่มออมมาตั้งแต่แบบว่าอายุเท่าไหร่แล้วก็ปริมาณของเงินออมครั้งแรกเลยเนี่ยเท่าไหร่
ครับ จริงๆแล้วเริ่มออมตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ไปโรงเรียนให้เงินไปทานขนมที่โรงเรียนก็จะเก็บส่วนหนึ่งใส่หยอดกระปุกตลอดตั้งแต่ตอนเด็กแล้วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผมขออนุญาตเท้าความครับ
ได้ค่ะ
ตอนนั้น อายุ 12 ขวบที่บ้านไฟไหม้
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เสียน้องสาวเสียคนหนึ่งก็เหลือผมพี่ชายน้องสาวก็ตอนนั้นผมกับพี่ชายก็ออกจากโรงเรียนเลยแล้วก็ตอนตกเย็นก็ไปเรียนกวดวิชาแล้วก็สอบเทียบม.ต้นม.ปลายแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปเอนทรานซ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โชคดีพอดีติดคณะวิทยาศาสตร์จุฬาอันดับที่1 ของค
ค่ะ
โอ้โห
ณะเลยโชคดีมากเลยพอไปดูคะแนนนี่ปรากฏว่าถ้าเลือกหมอติดหมออีกต่างหากแต่ปรากฏว่าเรียนไปได้แค่เทอมเดียวก็ลาออกเพราะว่า
ค่ะ
ยอดขายที่บ้านตก
อืม
เพราะตอนนั้นมีความรู้สึกว่ากิจการเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตผมก็เลย
ค่ะ
ตัดสินใจออกจากที่จุฬาแล้วก็กลางวันก็ค้าขายที่บ้านปกติแล้วก็อ่านหนังสือไปแล้วก็ไปลงรามใช้เวลาแค่3
ค่ะ
ปีครึ่งจบคณะบริหารธุรกิจที่รามคำแหง
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เกียรตินิยมอันดับ2
กับการที่เหมือนเป็นคนที่ชอบออมแล้วเราเนี่ยเข้ามาเป็นนักลงทุนอย่างเต็มตัวเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เริ่มต้นเรียนรู้เรื่องการลงทุนในหุ้นฮะ
ค่ะ
ตอนสมัยเรียนปริญญาโทตอนนั้นพอดีลงผมเรียน
ค่ะ
MBA แล้วก็
ค่ะ
ลงวิชาเลือกเกี่ยวกับการลงทุนค่อนข้างหลายตัวเราเห็นเลยว่าคนรวยๆเนี่ยแบ่งออกเป็น3ประเภทคือ1ไม่เป็นเจ้าของกิจการนะฮะก็เป็นคนเล่นหุ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หรือไม่ก็เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ย
อืม
ผมคิดว่าเจ้าของกิจการเราเป็นอยู่แล้วและเราผมมีความรู้สึกแบบผมไม่อยากเป็นละผมเบื่อ
จากตรงนั้นมาถึงตรงนี้อันนี้ไม่รวมช่วงที่ประสบปัญหาที่บ้านเคยมีช่วงที่มีอุปสรรคปัญหาอะไรแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่มากๆแล้วช่วงนั้นคือผ่านไปได้ยังไง
ครับ ปัญหาหรือวิกฤตของชีวิตครั้งแรกสุดก็คือสูญเสียคุณพ่อคุณแม่อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งที่ใหญ่หลวงที่สุดในชีวิตนะครับและครั้งที่สองก็ตอนที่ช่วง
อืม และใหญ่หลวงสุดค่ะ อืมเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งตอนนั้นที่แบบเศรษฐกิจทุกคนแย่หมด
ไม่ดี ค่ะ
ค่ะ
ผมก็ตอนนั้นก็เล่นหุ้นและพอดีเล่นมาจิ้นด้วย
ค่ะ
ขอขยายความนิดนึงครับสมมติเรามีเงินล้านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นลูกค้าโบรกเกอร์เนี่ยโบรกเกอร์ก็ให้เรากู้อีกล้านหนึ่ง
ค่ะ
เราซื้อขายได้2ล้านสมมติว่า หุ้นตกสัก 40% นะสมมตินะครับถ้าเรามีเงินล้านเราไปซื้อ2ล้าน
อืม
40% ของ2ล้านคือ 800,000 800,000 แต่ว่าเงินจริงเรามีแค่ล้านหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนว่าเราขาดทุน 80% ไม่ใช่ 40% นะฮะไม่นับแค่นี้นะครับยังมีดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเขา
อืม
ค่ะ
ในแต่ละเดือนอีก
มันเข้ามาประดังเต็มไปหมดเลย
นั้น โอ้โหประดังแล้วตอนนั้นผมก็แบบว่าก็บาดเจ็บแสนสาหัสผมจะทำยังไงให้ผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ผมก็คิดว่าดีที่สุดก็คือ เคลียร์หนี้หมดก่อนแล้วตอนนั้นผมอยู่คอนโดผมก็มีเอาคอนโดไปเข้าธนาคารเพื่อจะเอาเงินไปเอาลงทุนอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วก็ผมก็รีบเอาขายหุ้นเพื่อมาเคลียร์หนี้จนในที่สุด
เอาเงินออกมาลงทุนอ๋อ ค่ะ
คลีนไม่มีหนี้ละ
พี่ค่ะขอย้อนกลับไปนิดนึงว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะเล่นหุ้นละ
ตอนที่เล่นหุ้นครั้งแรกครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคือเริ่มต้นจากว่าอาจารย์ที่สอนเนี่ยเป็นอาจารย์ที่เป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นด้วย
ค่ะ
แล้วแกก็พานิสิต คนโปรดประมาณ 4-5 คนไป
ค่ะ
เยี่ยมชมตลาดหุ้นก็ทำให้เรารู้สึกมันน่าสนใจก็เริ่มลงทุนในหุ้นปริญญาตรีก็เรียนการเงินและการธนาคารปริญญาโทก็มา
ค่ะ
MA MBA แล้ว
ค่ะ
ลงวิชาการลงทุนด้วย
ค่ะ
มันก็ตรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเราน่าจะเอาดีทางด้านนี้แล้วก็โชคดีก็ในการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะทำให้ผมมีความมั่งคั่งในระดับนี้ในปัจจุบันนะครับ
อืม ค่ะ
มีความมั่งคั่งอย่างไรคะตอนนี้มีต้องแอบทำทรัพย์สินสักเล็กน้อยว่าตอนนี้มีอะไรยังไงบ้างพอเปิดเผย
อยากรู้ใช่ไหมคะ
ก็
ได้บ้างไหมคะ
อาจจะมีหุ้นที่ถืออยู่ในบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์ก็เป็นผู้ถือหุ้น
ค่ะ
ที่ติดอันดับของเขาอยู่ประมาณ 2-3 บริษัทนะครับแล้วก็มีบริษัทอื่นที่แบบมีถือหุ้นบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้ติดอันดับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งบ้านคอนโดที่ดินนะครับ
ค่ะ ตอนนี้มีคอนโดสักกี่แห่งคะ
รวมๆแล้วถ้าทั้งบ้านคอนโดที่ดินรวมๆแล้วก็น่าจะรวมๆ50ฮะ50
แอบถามค่ะ
ชิ้น
50 แห่ง
ครับ
50แห่งโอ้
โอ้โ
ไม่
คุณกบ
ห
50 ยูนิตต้องเรียกว่า
อ๋อ 50
50
ยูนิตนะ
ยูนิต
ยูนิต
รวมๆนะเมื่อประมาณสัก8 ปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อหุ้นตัวหนึ่งเป็นบริษัทประกันชีวิตตอนนั้นสมัยนั้นราคา70 บาทตอนที่ผมซื้อ
ค่ะ
อืม
เวลาผ่านมาประมาณ7 ปีกว่าๆมาปีที่แล้วลองทายดูสิครับคุณนุกกับคุณกบคิดว่าหุ้นราคา70 บาทเมื่อ7 ปีที่แล้ว
มันก็ต้องขึ้นมาแบบเยอะเยอะเลยแหละเยอะไหม
มาปีแล้วขึ้นจะขึ้นมาสักเท่าไหร่ดีครับ ลองทายดู
เอาเต็มที่เท่าตัวแล้วกัน
อ๋อ40นะครับ
อ่ะ
140
แล้วคุณกบคิดว่าเท่าไหร่ครับ
ประมาณนั้นละค่ะ
ขึ้นไป 1,210 บาท
โอ้โห
ช่วงระยะเวลา7 ปีกว่าที่ถือเนี่ยผมได้ปันผลไป120 กว่าบาท
อืม
เงินปันผลก็มากกว่าเงินที่จ่ายซื้อหุ้นแล้วถ้าหุ้นตัวนี้ไม่มีต้นทุนละ
อืม
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
นอกจากเรื่องการลงทุนนี้แล้วยังมีธุรกิจอื่นๆที่ทำอีกไหมคะ
จริงๆตอนหลังก็เริ่มมาเป็นนักเขียนก็เขียนเกี่ยวกับบทความเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะครับ
อ๋อก็ยังอยู่ในเรื่องนี้อยู่อืม
ในเรื่องนี้อยู่ครับก็เป็นเรื่องที่เราถนัดเป็นสิ่งที่ดีเพราะเรามีประสบการณ์ที่การลงทุนที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเรามาแบ่งปันให้กับหลายๆท่านที่อาจจะ ยังไม่ค่อยมีความเข้าใจในเรื่องการลงทุนมากนักจะได้มีความเข้าใจว่า
ค่ะ
จะลงทุนอะไรได้บ้างที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีโดยที่ความเสี่ยงน้อยๆ
อืม ค่ะ
นะครับ
ทราบมาว่าคุณกิตมีของขวัญพิเศษที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมด้วยเป็นอะไรคะวันนี้
ใช่ครับผม อ๋อเป็นหนังสือที่ผมเขียนครับ
เล่มนี้เลยหรือเปล่าคะ
เล่มนี้ใช่ครับออมจากน้อยไปร้อยล้านนะครับ
ออมจากน้อยเป็นร้อยล้านถ้าคุณผู้ชมอยากจะแบบเริ่มออมน้อยๆแล้วเงินเพิ่มพูนกลายเป็นร้อยล้านต้องอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ
เป็นร้อยล้าน
ครับผม
ใครที่อยากจะได้หนังสือเล่มนี้ส่ง SMS นะคะตามที่อยู่ที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้นะคะแล้วก็พิมพ์เข้ามาว่าคนหัวแถวเดี๋ยวเราจะคัดเลือกเองนะคะมีทั้งหมด3รางวัลด้วยกันนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาติดตามคนหัวแถวของเราคุณกิ๊ตแล้วก็กลับมาพบกับเราสองคนกบกับดร.นุกกันต่อสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทอลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชน แต่งตัวให้สนุกสนานด้วยทารา วีบลิงกี้ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสด้วยวีบลิงกี้
คุณกิ๊กกับคุณนุกคะเมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยค้างกันไว้ถึงหนังสือออมจากน้อยเป็นร้อยล้านที่เพิ่งจะเปิดตัวไปมาเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในหน้าปกของหนังสือเนี่ยเขาเขียนมนุษย์เงินเดือน มีรายได้ 15,000 ต่อเดือน แต่สามารถไปซื้อคอนโดหรูย่านสุขุมวิทได้เฮ้ยมันจะเป็นจริงไปได้ยังไงอ๋อมันเป็นได้ยังไง่
มัน Amazing นะคุณกบใช
ใช่จริงๆก็มีหลายท่านก็มีข้อสงสัยตรงนี้แต่ผมเรียนตามตรงไว้ว่า
ค่ะ อืม
มีคอนโดที่เป็นอยู่ตรงสุขุมวิทตอนกลางช่วงกลางนะครับที่ราคาเป็นราคาไม่ถึงล้านและ
อ๋อ
อ๋อ
มีด้วยเหรอคะ
มีด้วยครับมีเป็นคอนโด BOI เป็นคอนโดที่ได้รับการ
อ๋อ
อืม
ส่งเสริมจากคณะการลงทุน
ค่ะ
ทำให้สามารถที่จะขายคอนโดได้ในราคาค่อนข้างถูก
อืม
คือตามเกณฑ์ของ BOI ที่จะให้การส่งเสริมเนี่ยหมายว่าคอนโดนี้จะต้องมีขนาดไม่เล็กกว่า30ตารางเมตร
อืม
และราคาต้องไม่เกิน1ล้านบาทเพราะฉะนั้นผมเขียนว่าตารางค่าใช้จ่ายเนี่ยคุณเงินเดือนสมมติคุณเงินเดือน
ค่ะ
15,000 ถ้าคุณยังอยู่กับที่บ้านเนี่ยคุณควรจะต้องมีเงินออมได้สักเดือนละ 9,000 บาท
โอเค
และตัวคอนโดเนี้ยผ่อนดาวน์ได้เดือนละ 7,000 บาทเอง
อื
อ๋อ
เพราะฉะนั้น 9,000 ไป
โอเค
ม
เหลือเฟือที่จะผ่อน
ค่ะ
แล้วที่ในหนังสือ
ครับ
ที่มีเขียนเอาไว้ว่าจากจะเก็บออมเดือนละเป็นหลัก หลักพันก็แล้วแต่แล้วมันจะเก็บภายใน50 ปีเนี่ยมันจะไปถึง100 ล้านได้ยังไง
คือในหนังสือเล่มนี้ผมขอให้แบบว่าเขาออมให้ได้สักเดือนละประมาณ 8,000 นิดๆเพราะฉะนั้นถ้าเดือนละ
อืม
8,000 กว่าปีนึงก็100,000ละเพราะฉะนั้น100,000เนี่ยถ้าทำตามตารางที่5แค่ออมปีละแสน30
ค่ะ
ปีเนี่ย เงินออมก้อนนี้จะกลายเป็นเงิน90 ล้านบาท
ต้องมีกี่
การที่คุณจะทำได้อย่างนั้นหมายว่าคุณจะต้องเรียนรู้ว่า เงินออมเนี่ยคุณจะต้องไปลงทุนอะไรเพื่อจะให้ได้ผลตอบแทนที่เป็นตามตารางนั้น
อ๋อ
เออนี่ไงที่คุณ
ค่ะ
นั่นไง
โน้ตอยากจะรู้เรื่องของการลงทุน
ใช่เพราะว่ามีคนเคยมาถามค่ะว่าถ้าเขามีเงินเก็บเพียงแค่50,000หรือ100,000
ค่ะ
บาทแค่นั้นเองเขาจะทำยังไงให้เงินเขาเนี่ยงอกเงยมากกว่าฝากธนาคารนะคะ
ครับเพราะว่าอย่างตารางที่1เนี่ยคนที่ฝากธนาคารเนี่ย30
อืม
ปีออมปีละแสน
ค่ะ
ค่ะ
30 ปีเนี่ยกลายเป็นเงินแค่4.8 ล้านเอง
ค่ะ
อืม
แต่ที่เงินจำนวนเดียวกันระยะเวลาเท่ากันแต่ถ้ารู้จักการลงทุนได้ผลตอบแทนได้ดีหน่อย
ค่ะ
กลายเป็นเงิน90 ล้าน
อ่า
อืม
แล้วที่ผมทำเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าคนเราพอทำงานไปนานๆเงินเดือนก็ต้องขึ้นแน่นอนหรือว่าประกอบอาชีพส่วนตัวก็ต้องน่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นความสามารถในการออมก็จะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นแทนที่จะต้องรออีก30
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
ปีเพื่อจะได้เงินสัก90 ล้านหรือ100 ล้านผมทำตารางที่6ไว้เนี่ย
ค่ะ
จะเห็นเลยว่าภายในแค่28 ปีกว่าๆเขาจะมีเงิน100
ค่ะ
ล้านเลยจากเงินออมแค่ปีละแสนบาทเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ คราวนี้เนี่ยทางกลับกันเมื่อกี้เรามีเงินแค่50,000ถึง 100,000
อยากรู้ว่าถ้าเกิดมันเยอะกว่านั้นเป็นหลั่กแบบ10
ใช
ล้าน
เราจะทำยังไงดีคะเอา
จะเอาไปทำอะไรจะ
ตอนนี้ก็
ลงทุนอะไรดี
มันสินทรัพย์ที่เราจะลงทุนได้มันมีหลากหลายนะครับมีหุ้นมีอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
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 แล้วก็มีอาจจะเป็นบางคนอาจจะสนใจทองแต่ทองผมคิดว่าปีนี้ปีหน้ายังไม่น่าสนใจ
ค่ะ
อ่า
นะแล้วก็อาจจะไปลงทุนในพวกกองทุนต่างๆ
ค่ะ
อืม
ลงทุนในตราสารหนี้
ค่ะ
จริงๆมันมีความหลากหลายของสินทรัพย์ที่เราจะลงทุนได้
ค่ะ
อืม
แต่ละท่านเนี่ยความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันผมมีในหนังสือเล่มออมจากน้อยเป็นร้อยล้าน
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยผมมีทำตารางไว้ว่าอายุ20กว่าถึง30ปีคุณควรจะออมในสินทรัพย์ประเภทไหนบ้างเป็น
อ๋อ
อ๋อโอเค
สัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์
จะมีเป็นอายุเท่า
มีบอก
คุณช่วงอายุ
นี้เท่านี้เลย
30 ถึง40 40ถึง50 50ถึง 60มากกว่า60คุณทำตารางเลยว่าคุณควรจะลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนบ้าง
โอเค ค่ะ
และมากน้อยแค่ไหนตามสัดส่วนไป
อืมนัก
ครับผม
ค่ะ
ลงทุนที่ดีนี้ควรจะต้องมีการปฏิบัติตัวอะไรยังไงบ้างอะคะ
ก็คือพยายามศึกษาและเข้าใจสิ่งที่เราลงทุนนี่ข้อสำคัญครับ
ค่ะ
เราไม่ศึกษาเราไม่เข้าใจ ไม่ติดตามข่าวสารของบริษัทที่เราลงทุนเนี่ย
อืม
โอกาสที่จะผิดพลาดหรือทำให้สร้างให้เกิดความเสียหายเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
สูง การที่เราจะตัดสินใจซื้อขายหุ้นเนี่ยเรื่องงบการเงินเราต้องดูเป็น ถ้าดูไม่เป็นเนี่ย
อืม
ความสามารถในการวิเคราะห์ก็จะด้อยลงไปเองเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ก็ต้องหาหนังสือพวกวิเคราะห์งบการเงินมาอ่านเดี๋ยวนี้มีหนังสือที่เขาเขียนแบบให้มันง่ายเข้าใจง่ายขึ้น
ค่ะ อืม
ถ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจเขามีคอร์สสัมมนาเปิดสอนเรื่องการวิเคราะห์งบการเงินเนี่ย
อ๋อ
เยอะแยะตลาดทรัพย์ก็มีงบ
อืม
ค่ะ
มีคอร์สประเภทนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นหมายความว่าเศรษฐกิจแบบนี้ เราควรลงทุนในอะไรบ้างอะคะ
ช่วงที่เศรษฐกิจโลกฟื้นตัวในช่วงอย่างเงี้ย
ค่ะ
สินทรัพย์ที่เหมาะกับการลงทุนก็คือหุ้น
อ๋อ
หุ้นโอเค
เพราะว่าหุ้นเนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ที่แบบว่าเป็นตัวแทนที่จะ
ลงทุนกับหุ้น
ติดตามความเจริญของเศรษฐกิจการลงทุนในหุ้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีก็คือทอง
ค่ะ
เพราะว่าเศรษฐกิจดีเนี่ยทองเนี่ยคนจะไม่ค่อยนิยมลงทุนธนาคารของอเมริกาเนี่ยเขาจะยกเลิกมาตรการ
อืม ค่ะ ค่ะ
QE
ค่ะ
ก็จะทำให้ ตัวค่าของเงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่นของโลกเนี่ยก็จะสูงขึ้น
อืม
อืม
แล้วถ้าค่าเงินดอลลาร์สูงขึ้นเนี่ยค่าของทองเนี่ยก็จะตกลงเพราะมัน
โอเคส่วนกันค่ะ
จะผันผวนกัน
ต้องศึกษาเยอะๆนะคะ
นะ ฮะอันนี้เป็นต้น
ค่ะ
จะลงทุนอะไรก็ศึกษาเอาไว้ล่วง
ใช่
ใช่ฮะ
หน้าก่อนเนาะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ติดใจเมื่อเบรกที่แล้วค่ะรถ
มีรถใช้ไหมคะ
ไม่ผมไม่ใช้รถประมาณ10 ปีครับ
โอ้โห
ไม่ใช้รถเลย
ไม่ใช้รถเลยเพราะว่า
แล้วเดินทางยังไงคะ
ผมพอดีคอนโดที่อยู่เนี่ยอยู่ใจกลางเมือง
ใช้
ค่ะ
อยู่
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าเพราะว่าผมเดินแค่ครึ่งนาทีถึงรถไฟใต้ดินเดินไม่ถึงนาทีก็ถึงรถไฟฟ้า
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
BTS
อืม
แล้วก็ไลฟ์สไตล์ผมก็ไปที่ที่ รถไฟฟ้าไปถึงหมดแหละเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปเดินทางไปนอกเส้นทางมันน้อยถึงเวลานั้นเราก็นั่งแท็กซี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อื
อย่าพูดถึงนั่งแท็กซี่เลยผมยังนั่งรถเมล์เลยบางครั้ง
ม โอ้โห
โอ้
ถ้าเกิดจะต้องเลือกว่าระหว่างซื้อบ้านก่อนหรือรถก่อน
ซื้ออะไรก่อน
ซื้อบ้าน
ควรต้องเป็นบ้านก่อน
ได้
และผมแนะนำว่าให้ซื้อเป็นคอนโดเพราะปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวถ้าซื้อคอนโดใกล้รถไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถประหยัดค่าเดินทาง
อืม
ค่ะ
เราไม่ต้องถ้าเราใกล้รถไฟฟ้าปุ๊บเราไม่ต้องใช้รถก็ได้แล้วก็ประหยัดเงินเพราะเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะ เออ
ค่ะ
คอนโดอย่างคอนโดที่ผมบอกตรงสุขุมวิทเนี่ยราคาไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงล้าน
ค่ะ
ถ้าคุณไปซื้อรถคันหนึ่ง5-6 แสน
อืม
จ่ายเงินเพิ่มหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นห้องที่ผมอยู่ปัจจุบันเนี่ยผมซื้อมาเมื่อ10
ค่ะ
ปีที่แล้ว
อืม
ราคา7.8 ล้าน
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยราคาห้องเนี่ยตกไปเกือบ20 ล้านละ
โอ้โห
ค่ะ
นี่กำไรทั้งอยู่กำไรยังใช้ใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วเวลาจะขายต่อก็ยังได้ราคา10 ปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อรถซุปเปอร์คาร์คันละ7.8 ล้าน
ค่ะ
ถ้าคอนโดเนี่ย
ทน
ถามว่าตอนนี้ถ้าผมจะขาย2 ล้านกว่าบาทขาดทุนเวลาจะขายต่อถ้าเราซื้อไปคอนโดเนี่ยกำไรทั้งอยู่เวลาจะขายต่อแล้วก็ยังได้กำไรอีก
อืม
ต้องคิดเยอะๆแล้วก็คิดให้เป็น
ใช่ได้แง่คิดอืม
เพราะฉะนั้น ข้อสำคัญที่สุดคือไม่ซื้อสินทรัพย์ที่เสื่อมมูลค่า
ด้วย ค่ะ
โอเค
เราจะซื้อแต่สินทรัพย์ที่จะทวีมูลค่า
และอย่างคอนโดล่ะคะคอนโด
โอเค
ผมแนะนำว่าสำหรับคนท่านที่มีเงินออมเนี่ยบางทีซื้อคอนโดไว้ปล่อยเช่าแล้วเผลอๆเนี่ยบางทีค่าเช่ากับเงินที่คุณจ่ายผ่อนธนาคารอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
เผลอๆสูสีกันเลยอย่างคอนโด
อืม
BOI ที่ผมพูดเนี่ยราคาละประมาณ
ค่ะ
999,000 เนี่ยผมคาดหวังว่าผมควรจะปล่อยเช่าได้เดือนละ 6,000
อืม
อืม
แล้วคอนโดราคานั้นอ่ะคุณถ้าคุณกู้แบงก์เต็มนะ 999,000คุณก็ผ่อนเดือนละ 7,000 แต่คุณเก็บค่าเช่าได้
ค่ะ
6,000 คุณจ่ายเดือนละ1,000เดียวกับแบงค์
คุ้มม
โอ้
นะ
าก
คุ้ม
เฮ้ยคุณแบบ
เออ
ไป20 ปี คุณใช้เงินคุณน้อยมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถูกป่ะแต่ที่ไอ้ค่าคอนโดเนี่ยมีคนมาช่วยจ่ายให้คุณ
ใช่ ค่ะ
อืมแล้วได้สินทรัพย์มาเป็นของเราเองด้วยเออ
แล้วแต่ แล้วเสียเป็นของเราอีกถึงเวลาตอนนั้นคุณจะขายคุณอาจจะขายได้สักล้าน 2 ล้าน 5ก็ไม่รู้
ค่ะ
กำไรอีกต่างหากใช่ไหมโดยที่เงินคุณไม่ได้จ่ายเต็มราคาด้วยซ้ำเพราะว่า
อืม อืม
มีคนช่วยจ่ายให้คุณ
เห็นบอกว่าคุณคิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมไม่ใช่ครับ
ศิลปะอะไรยังไงคะ
อย่างเช่นข้างหลังนี่ครับผลงานศิลปะพวกนี้ผมว่า
อย่าง
ค่ะ
ได้ประโยชน์หลายสถานครับประโยชน์อันที่หนึ่งก็คือว่าเราก็ได้ความสุนทรีอันที่สองก็คือว่า
อ่า
เวลาเราเห็นภาพพวกนี้เราทำให้เราย้อนไปถึงความทรงจำว่าเราเอ้ยตอนนั้นเราไปเที่ยวเมืองนั้นเมืองนี้บางทีเวลาไปเที่ยวอย่างนี้ผมไปเที่ยวที่เมืองฮอยอัน
อ๋อ ไปได้ภาพนี้
ที่
อ๋อได้
มาจากไหน
เวียดนาม
มัน
อะไรอย่างนี้
ก็จำได้เอ้ยตอนนั้นเราไปเที่ยวฮอยอันเราไปอย่างนี้แล้วก็ได้ความ
ค่ะ
อ๋อ
สุขอีกครั้งหนึ่งอันที่สามคือมันก็กึ่งลงทุนด้วยอย่าง
อืม
ค่ะ
อืม
ภาพบางภาพอย่างเช่นภาพนู้นนะครับภาพอันนี้เป็นภาพปักใหญ่ๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
ภาพนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้คนปักประมาณ7คนรวมทั้งแล้วก็ศิลปินอีกคนหนึ่งในการออกแบืบลายปักแล้วภาพปักทั้งผืนเลยนะ
อืม อ ม ค่ะ โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าจ้างแรงงานสักเดือนละ 3,000 บาท
อืม
3,000 บาทถ้า7คนก็เดือนละ 21,000 21,000ถ้าใช้เวลา13
อืม
เดือนเขาบอกว่า 13 เดือน
อ่า
ค่ะ
ก็เฉพาะค่าแรงก็ 2-3 แสนละ
อืม
ไม่
อืม
รวมค่าวัตถุดิบอีก แล้ว
อืม
อืม
ถามว่าอีกสัก20 ปีข้างหน้าผมถามว่าคนเวียดนามเขาคงไม่ใช่รายได้แค่เดือนละ 3,000 ถูกไหมฮะ
อืมใช่
ค่ะ
ถ้าอาจจะรายได้เดือนละ
ค่ะ
30,000 50,000เนี่ยเอาคนจำนวนเท่า7คนเนี่ยมาทำ13
อืม
เดือนกี่ล้านกว่าจะทำภาพปักนี้ได้แล้วบางทีมีรายได้มากขนาดนั้นเขาก็
โอ้โห
ค่ะ
คงไม่มานั่งทำงานละเอียดอย่างนั้น
ใช
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
่ใช่
นั้นมันก็เหมือนเป็นกึ่งลงทุนได้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนดูที่ดูคนหัวแถวอยู่เขาอยากจะประสบความสำเร็จแบบคุณกิ๊ฟเนี่ยเขาจะต้องมีวิธีปฏิบัติตัวจะต้องทำแบบไหนบ้างมีแนวคิดแบบไหนบ้างสุดท้ายแล้ว
อืม
แนะนำว่า
ค่ะ
ศึกษาให้เยอะ
ศึกษาให้เยอะ
ค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อ่านหนังสือผมนะ
ได้ค่ะ
อ๋อ โอเค
หนังสือออมจากน้อยเป็นร้อยล้านกับจาก1 ล้านเป็น500 ล้านผมทำอย่างไรสองเล่มนี้จะทำให้ท่านมี
ค่ะ
ความรู้ความเข้าใจในเรื่องการลงทุนมากขึ้น
อืม
ค่ะ
อย่าลืมนะครับเราเห็นโฆษณาเรื่องการลงทุนจะมีตอนสุดท้ายจะหมายเหตุการลงทุนความเสี่ยงพูดเร็วมากเพราะเขาไม่อยาก
อ๋อใช่
นะ
ให้เรารู้ว่ามีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นการที่คุณจะลดความเสี่ยงได้ก็คือคุณเรียนรู้และคุณเข้าใจสิ่งที่คุณจะลงทุน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นั่นคือคุณต้องศึกษาเยอะ
ศึกษาแล้วก็ลงมือทำอย่ากลัวต้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กล้าที่จะลองต้องกล้าที่จะเสี่ยงด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณกิ๊ฟมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการของเรานะคะดิฉันแล้วก็ดร.นุกขอเป็นตัวแทนมอบของที่ระลึกจากทางรายการให้คุณกิ๊ฟด้วยนะคะ
ครับผมครับ
เนี่ยแหละค่ะเป็น หนังสือ Business Owner นะคะแล้วก็หนังสือคุณภาพในเครือนดี Network Publishing ด้วยค่ะมอบให้กับคุณกิ๊ฟเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผมครับครับผมครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ชัวรี่อินชูรันส์รอบรู้ประกันภัย สนับสนุนโดย AIA.
สวัสดีค่ะ ออยนะคะธิดารัตน์ศักดิ์สยามกุลค่ะ ตัวแทนภาคเทพประธานพรสาบค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะทับศรีเทพคงคาค่ะค่ะสำหรับคำถามที่ว่านะคะทำไมคนเราจำเป็นต้องทำสุขภาพหรือประกันชีวิตนะคะเราอยากบอกว่าทั้งประกันชีวิตแล้วก็ประกันสุขภาพค่ะมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นทั้งสองส่วนค่ะวันนี้ค่ะประกันชีวิตค่ะไม่ได้ทำเพื่อให้ใครบางคนต้องจากไปค่ะแต่ว่าทำเพื่อให้ใครบางคนที่ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปวันนี้ประกันชีวิตคือการแสดงออกความรักนะคะที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดเลยค่ะและในอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของประกันสุขภาพเราก็ต้องยอมรับว่าค่ะในเทคโนโลยีทุกวันนี้ค่ะทางการแพทย์นะคะพัฒนามากขึ้นทุกวันค่ะรวมถึงค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลก็สูงขึ้นตามมาเช่นกันซึ่งหมายความว่าในอัตราเงินเฟ้อของโรงพยาบาลในปัจจุบันนะคะอยู่ที่ประมาณนะคะ 8% ต่อปีซึ่งมากกว่าอัตราเงินเฟ้อของเราซะอีกดังนั้นเบี้ยประกันสุขภาพอะค่ะเพียงแค่หลักหมื่นแต่ว่าคุ้มครองวงเงินออมประกันถึงหลักล้านวันนี้ค่ะเบี้ยประกันชีวิตและสุขภาพค่ะจึงเป็นหนึ่งในการวางแผนที่สำคัญของครอบครัวในการวางแผนชีวิตนะคะรวมถึงการวางแผนการเงินนะคะคนเราอะค่ะไม่ได้วางแผนให้ล้มเหลวค่ะแต่ว่าล้มเหลวค่ะเพราะว่าไม่ได้วางแผนต่างหากค่ะค่ะสำหรับคำถามที่ว่าอายุเท่าไหร่ควรจะเริ่มทำประกันชีวิตและประกันสุขภาพนะคะเราอยากบอกว่าทุกอายุค่ะมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นนะคะในการทำประกันชีวิตและก็สุขภาพเพราะว่าวันนี้ค่ะเราเลือกไม่ได้ค่ะว่าเราจะเจ็บจะป่วยหรือจากไปวันไหนค่ะบัตรประชาชนนะคะบอกวันเกิดถูกไหมคะแต่ไม่ได้บอกว่าวันที่เราจะเจ็บหรือจากไปวันไหนค่ะมะเร็งอะค่ะไม่ได้เลือกที่เกิดขึ้นเฉพาะกับคนแก่หรืออุบัติเหตุอะค่ะเลือกเกิดขึ้นเฉพาะคนหนุ่มเราไม่สามารถตอบได้ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นประกันชีวิตและสุขภาพนะคะจะจำเป็นนะคะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกอายุเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณกบวันนี้รับรองว่าได้สาระกันไปอย่างเต็มอิ่มเลยใช่ไหมคะ
สุดยอดมากๆเลยนะคะคุณนกเพราะว่านอกจากจะได้ไอเดียดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนแล้วนะคะยังแอบทึ่งในความคิดของคุณกิ๊ดอีกด้วยนะคะเพราะว่าต่อสู้ด้วยตนเองมาตั้งแต่เด็กๆจนล่าสุดนี้ก็ประสบความสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณกบคะขอเพียงแค่คุณมองในมุมบวกนะคะและศึกษาอย่างละเอียดก่อนที่จะลงมือทำอะไรรับรองได้ค่ะว่าความสำเร็จและความมั่งคั่งมาอยู่ในมือคุณแน่นอนค่ะ
ถูกต้องที่สุดค่ะดรนุกคะและวันพรุ่งนี้ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปพบกับเราสองคนได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันในรายการ
ค่ะ
The Owner คนหัวแถวสำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
10 ปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อรถซุปเปอร์คาร์คันละ7.8 ล้าน ถ้าคอนโดเนี่ยถามว่าตอนนี้ถ้าผมจะขาย2 ล้านกว่าบาทขาดทุนเวลาจะขายต่อ ถ้าเราซื้อเป็นคอนโดเนี่ยกำไรทั้งอยู่ เวลาจะขายต่อแล้วก็ยังได้กำไรอีก